สวัสดีครับ ไอ เค เดย์ ครับผมนะฮะพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะฟัง เอ่อประสบการณ์จริงจากพี่ๆทางบ้านนะครับ ที่เอ่อเคย ได้สัมผัสในตัวอากงเห้งเจียนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมี พี่ท่านหนึ่งนะครับ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ผมมาเดี๋ยวเรามา ฟังพี่ชายคนนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอ้ตื่นตื่นเต้นไหมเนี่ยปกติผมเคยแต่สัมภาษณ์คนอื่น
<laughs> โหวันนี้ได้สัมภาษณ์พี่ด้วย ถ้าไงก็ช่วยเป็นพิธีกรแทนผมด้วยนะฮะเฮ้ย
แหม
<laughs> ครับผมชื่อพี่อะไรครับ
หยกครับผมสัทนินรักจิตถาวรครับผม
สวัสดีพี่หยก ครับผมพี่หยกเอ่ออยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อแถวไหนครับพี่
อยู่คลองเตยพระรามสี่ครับผม
อ๋อคลองเตยนะครับผมเอ่อวันนี้ช่วยเอ่อรบกวนให้พี่หยกช่วยเล่าประสบการณ์นะครับ ที่ได้สัมผัสกับอากงแล้วก็เอ่อเคยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงรักเขาอะไรแบบนี้ครับพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อืมได้ครับเท้าความก่อนเลยผมอ่ะเกิดในครอบครัวคนจีนตอนเด็กๆอะผมจะมีชีวิตช่วงวัยเด็กอยู่ที่ประจีนซึ่งคุณยายผมอ่ะจะทำงานอยู่ในมูลนิธิที่นั่นเขาก็เขาเรียกกันตัวก็จะเป็นลักษณะของวัดจีนเนี่ยแหละเออเราก็เข้าออกบ่อยๆจนชิน
ครับผม ครับ
แล้วเราก็แบบพอเราเขาเรียกว่าอะไรในในวัดจีนนะเนาะเขาก็จะมีแบบมีเทพจีนมีอะไรให้เราไหว้ปกติเราก็ชอบไปไหว้ชอบแบบไปวิ่งเล่นตามภาษาเด็กๆเราอะแหละ
อ๋อครับ
อืมฮึเราก็เลยรู้สึกคุ้นเคยกับเทพจีนเป็นเป็นปกติอยู่แล้วยิ่งแบบ
ครับ
เวลามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยแกก็ชอบพาเราไป ทีเนี้ยตั้งแต่เด็กละแกก็ชอบทักว่าเนี่ย เราอ่ะอ่า เดี๋ยวนะเขาเขาใช้คำว่าอะไรแบบ อาหุกโจ้อ่าอาอาม่าผมก็ชอบพูดอาหุกโจ้เขาเอ็นดูเรา
เขาเรียกพี่เหรอครับ
ไม่ไม่เขาเขาบอกว่าอาหุกโจ้เขาเอ็นดูเรานะอาม่าพูดกับผมแบบนี้
อ๋อ
อืมผมก็อืมแต่ตอนเด็กเราไม่รู้ไง
อ๋อครับ
อ่าเราเราเราก็จะเราก็จะคุ้นเคยแต่คำว่าเฮงเจียใช่ไหมแล้วก็เราก็ฟังแล้วก็มันผ่านจนพอแบบ
ครับครับ
เวลามันผ่านไปเราก็ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไปจนแบบ วันหนึ่งผมมีโอกาสได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งทำให้แบบเขา อ่าเขาสอนเราให้เราแบบมาเริ่มปฏิบัติเริ่มที่จะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิให้มากขึ้นจากที่มากกว่าที่เราเคยจะเป็น
อ๋อครับ
ผมก็เลยนับถือเขาเหมือนอาจารย์คนหนึ่งจน วันหนึ่งอ่ะ เขามาบอกผมว่า รู้จักอากงเฮงเออรู้จักอากงเฮงเจียไหม
ครับ
ลองไหว้ลองบูชาดูสิน่าจะดีกับเรานะ เราก็อ่ะโอเคเราก็เราก็เราก็รู้จักอยู่แล้วแล้วเราก็แบบอ่ะลองสวดดู
อืม
คือผมว่าปกติผมจะสวดบทสวดมนต์ทุกวันเนี่ยผมจะสวดพุทธกับฮินดูอ่ะฮะ
อ๋อครับครับ
ก็เลยกลายเป็นเพิ่มจีนเข้าไปด้วย แต่แล้วพอเราเริ่มสวดเข้าทุกวันทุกวัน
อืม
เราก็ มันมีอยู่วันหนึ่งฮะผมฝัน อันนี้ใช้วิจารณญาณแบบหนักๆเลยนะ
ครับผมครับครับ
อ่ะ ฝันเนี่ยคือเริ่มเริ่มเรื่องในฝันก่อนเนี่ยผมฝันว่าตัวผมเองอ่ะผมเป็นเหมือนกับ นักรบหรือเป็นทหารอะไรไม่รู้มาจากดาวสักดาวหนึ่งมาบนโลกมนุษย์มาทำภารกิจมาช่วยเหลือผู้คนมาช่วยเหลือมนุษย์ประมาณนั้นจนพอแบบ
อ๋อ อ๋อครับ
เราทำภารกิจของเราไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันก็มีความรู้สึกผุดขึ้นมาในใจแล้วว่าเออภารกิจเสร็จแล้วนะเราต้องกลับละเราต้องถอยกลับละ
อืม ครับ
โอเคเสร็จปุ๊บเราก็สั่งให้คนที่มาด้วยกันทั้งหมดอ่ะเอ้ยถอยนะ พอเราถอยเสร็จปุ๊บทีเนี้ยระหว่างที่เราถอยอ่ะคนอื่นเขาไปหมดเลยนะผมอ่ะ ไปเจอพวกแบบชาวโลกเจอมนุษย์เนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยไม่ต้องรีบกลับหรอกเดี๋ยวเขาก็มาอีกรอบยังไงแบบอยู่ก่อนไหมอะไรอย่างนี้
อืม
มันก็เหมือนกับเราก็ใช้ชีวิตใช้อะไรอยู่นั้นอยู่กับมนุษย์สักพักหนึ่งจน
ครับ
เรารู้สึกตัวเหมือนดึงสติตัวเองว่าเอ้ยเราต้องกลับสิเราจะมาอยู่ตรงนี้ทำไม แล้วเราก็พลิกข้อมือขวาตัวเองขึ้นมาดู
ครับ
มันจะเป็นเหมือน dog tag อะฮะของพวกทหารอเมริกันที่แบบจะมีชื่อมีวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นชื่อเราเห็นชื่ออยู่ที่ข้อมือขวาเราเป็นคำเป็นภาษาอังกฤษนะ
อ๋อครับ ครับ
ซุนหงอคง
จริงเหรอครับ โอ้โฮ
คำนี้เลยผมก็ผมก็เลยเก็บเรื่องนี้มาเล่าให้ อ่าพี่คนที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่าผมนับถือเขาเหมือนครูบาอาจารย์แต่พี่คนนี้เขาจะเป็นสายแขก
อ๋อครับ
ผมก็ ถามว่าเออเนี่ยพี่ผมฝันอย่างนี้นะ เขาก็หัวเราะแล้วเขาก็บอกว่าอืมเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเข้าใจเองว่าทำไมความฝันของเราถึงเป็นอย่างนี้ แต่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ท่าน มาเล่าให้เราฟังในแบบที่เราจะสามารถเข้าใจได้แต่บอกได้แค่ว่า เออเป็นคนของท่าน เขาบอกแบบผมก็ยังไม่ค่อยเก็ตหรอกนะวันนั้น
อืม ครับ
ก็เลยเก็บเรื่องนั้นไป เสร็จปุ๊บ ผมก็ใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละไปไหว้เริ่มเริ่มไปไหว้มากขึ้นไปอะไรผ่านไปเรื่อยๆจนวันหนึ่ง ผมรู้สึก หนักรู้สึกเครียดกับอะไรก็แล้วแต่ที่แบบมันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็เราก็สวดมนต์ไหว้พระของเราเหมือนที่ทำทุกวันจน
ครับผม
พอก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ ก่อนที่ผมจะนั่งสมาธิผมก็แบบ ผมจะเป็นพวกชอบแบบก้มหน้าก่อนหายใจเข้าลึกๆสักแบบแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มแบบหลับตาแล้วนะทีเนี้ยจังหวะที่ผมก้มหน้าแล้วผมแบบกำลังแบบกำหนดลมหายใจผมอยู่เนี่ย
ครับ
ผมมาเห็นภาพด้านหน้าผมในจิตเป็นภาพในจิต ทั้งที่ผมยังก้มหน้าอยู่แต่ผมเห็นภาพด้านหน้าผมเป็นภาพโต๊ะหมู่บูชาที่ที่บ้านผมเลยแหละแล้วก็เห็นอากง
ครับ
นั่งไขว่ห้างเท้าคางแล้วก็มองหน้าผมอยู่
อ๋อ หน้าหล่อไหมครับพี่? ที่พี่เห็นหน้า
ผมต้อง
ช่วย ช่วยบอกรูปลักษณ์หน่อยได้เปล่า?
ผมต้อง รูปลักษณ์ที่ผมเห็นนะครับก็เป็นลิงนี่แหละเหมือนที่เราเคยเห็นกัน
ครับ
หน้าหน้าท่านก็หล่อนะเหมือนเทพประหนึ่งว่าเป็นเทพบุตรคือเวลาผมเจอเทพอะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณนะฮะผมอาจจะ
ครับ ๆ
ชอบเจอเทพเจอเทวดาในบางครั้งที่แบบเราปฏิบัติ หนักๆเราจะชอบเจอซึ่งทุกครั้งที่ผมเจอมันจะมีคำหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามันเป็น ความงามในแบบที่ไม่สามารถใช้ภาษาของมนุษย์มาอธิบายได้
อ๋อ คือ คือแบบว่า <tsk> มัน มันเกินมนุษย์มนา อย่างงี้เหรอครับ เกิน เกินแบบว่า
ประมาณ
คือ
ประมาณอย่างนั้น
คือบรรยายไม่ได้เลยดีกว่า แบบผมไม่รู้จะพูดยังไง ใช่ไหม อย่างงี้เลยใช่ไหม?
ใช่ใช่แต่ถามหล่อไหมหล่อ
อืม ครับ เพราะว่าทุกคนนะที่ เอ่อ ผมฟัง ๆ มาเขาบอกว่า อากงหล่อมากนะครับ
ใช่
เขาบอกหล่อมาก
ผมก็เห็นแบบหล่อ
แต่แค่เป็นคนที่มี เอ่อ เป็นคนที่แบบว่าเป็นเทพที่มี มีขนเยอะอะ
อ่าใช่ใช่ คือจริงๆเอาจริงรูปลักษณ์ท่านก็ไม่ได้ว่าเหมือนลิงซะทีเดียวนะ
อืม ครับเป็นเหมือน
อืมดูดูไปดูไปดูมาจะเหมือนมนุษย์ซะมากกว่าแค่ว่าท่านจะมีขนที่เยอะ
อืม สุดยอด
แต่แค่แป๊บเดียวผมเห็นแป๊บเดียวความรู้สึกคือเหมือนกับท่านมานั่งมานั่งมองเรา
ครับ
แล้วเราก็แล้วเราก็แบบ รู้สึกใจเต้นอ่ะแล้วเราก็แบบเออดีใจท่านคงมาหาเราแล้วเราก็ปฏิบัติของเราต่อปกติ
อา แล้วเขาเขาได้พูดอะไรไหมครับพี่
อือฮึ ณวันนั้นไม่ได้พูดครับจนมี
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะเกิดขึ้นมาไม่นานนี้เอง
อาครับ
อันนี้ก็คือผมอ่ะเป็นคนที่ถ้าว่างนะ ก่อนจะนอนก็ดีระหว่างขับรถก็ดีผมจะชอบสวดมนต์หรือไม่ก็อ่ากำหนดลมหายใจก็ดีพุทโธก็ดีคืนนั้นผมนอนอยู่ผมนอนอยู่แล้วผมก็แบบนอนกำหนดจิตของผมเนี่ยไปเรื่อยๆพุทโธ มันเป็นอาการที่เรียกว่าตกภวังค์
อะไรนะครับ
ตกเหมือนตกภวังค์อะครับเหมือนกับว่าเราจะบอกมันมันไม่ใช่ฝันแต่เหมือนเราวาร์ปสักอย่างหนึ่ง
อืมครับ
อธิบายอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกัน
ครับๆ
แต่ในสภาวะภวังค์อะผมจะความรู้สึกนึกคิดความอ่าทุกอย่างมันจะเหมือนกับปกติคือมันจะไม่เหมือนฝันที่แบบบางทีเราล่องลอยแล้วเราจะไม่มีความรู้สึกณตรงนั้น
ครับ
อ่าฮะแต่ในในภวังค์อะผมจะมีสติมีสัมปชัญญะครบ ทีเนี้ยในภวังค์ผมเห็นภาพเหมือนเป็น สะพาน
ครับ
ทอดยาวไปข้างหน้า
ครับ
สะพานเนี่ยถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนแต่มันดู
ครับ
มันดูวิจิตรกว่านั้นเยอะ แล้วสะพานเนี่ยมันทอดยาวสูงเสียดเมตรแล้วก็ทอดยาวไปข้างหน้า ตัวผมอะอยู่บนสะพานนั้นแล้วก็
อืม
เหมือนลอยๆอะครับลอยๆอยู่สะพานนั้น
ครับ
เคลื่อนไปข้างหน้า
ครับผม
แล้วระหว่างที่เคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยมันมีคำ มีคำพูด ที่พรั่งพรูขึ้นมาในจิตของผม
ครับ
ครับพอพอผมได้สติอีกทีหนึ่งผมก็เลยรีบรีบรีบเรียงเอาไว้ว่าเป็นคำว่าอะไร คำพูดจะประมาณนี้นะครับ
บอย
เหตุเพราะ คนสมัยนี้ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม และไร้ซึ่งความละอายต่อบาป หน้าที่ของคนแบบพวกเธอ คือทำให้ผู้คนตระหนักถึงเรื่องนี้ นำพาผู้ที่พร้อม ผู้ที่สามารถแนะนำได้ให้เขาทั้งหลายมาสู่ธรรมและร่วมกันประกาศธรรมอันเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ส่วนใครจะมองว่าบ้าปล่อยเขาเถิดถือเป็นการคัดกรองคนอย่างหนึ่งเพราะในท้ายที่สุดก็จะมีคนบ้าเหมือนกันเท่านั้นที่คุยกันรู้เรื่อง สนใจเพียงหน้าที่ของเธอก็พอเรื่องอื่นๆแรงกุศลและบุญสัมพันธ์จะนำพาเธอไป
อา
ประมาณนี้เลย
โอ้โฮพี่จำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือพอผมหลุดจากภวังค์มาผมโทรศัพท์อยู่ในมือครับผมเลยรีบพิมพ์ใส่เอาไว้
อ๋อ
ครับ
เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายครับพี่
เรื่องคำที่ผุดขึ้นมาในจิตเนี่ย ผมระบุเพศไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกอืมทีนี้ผมก็เลยยกประโยคตรงนี้ทั้งหมดนะครับรวมถึงเรื่องภาพที่เห็น
อืม
ย้อนกลับไปเล่าให้กับพี่คนเดิมฟังเขาก็แค่พูดให้ฟังว่า นั่นแหละคือความหมายของความฝันที่ฝันถึง
อา
อืมผมก็เลยนั่งปะติดปะต่อตัวเองว่า มันเหมือนกับว่าคนเราเกิดมาทุกคนอ่ะโอเคเรามีกรรม
ครับ
และบางครั้งอ่ะหน้าที่ที่เราต้องทำก็คือกรรมนั้น
อืม ครับ ใช่
งั้นคืออย่างอย่างเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมคิดว่าผมถ้าถ้าถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผมก่อนหน้านี้ไปสักปีหรือสองปีผมจะมองว่าผมบ้าทันทีเลย
โอ้โฮ เรื่อง เรื่อง เรื่องพวกนี้นี่เป็นเรื่องที่ <tsk> มันอย่างว่านะพี่ คนเรามี มีหลายประเภทอะ มีหลายความคิดอะ
อือฮึ
บางคนเนี่ยเราพูดเรื่องแบบนี้ให้เขาฟังไม่ได้นะ ถ้าไม่บ้าเหมือนกันเนี่ยคุยกันไม่ได้จริง
ใช่
ๆ นะพี่
จริงจริงจริง
มันต้อง เหมือนที่พี่พูดเลยว่า ต้องบ้าจริง ๆ ก็คือถามว่าบ้าเนี่ย บางทีอะคนอื่นมัน ข มันไม่ได้รู้อะไรแบบเรา มันไม่ได้แบบไปเจออะไรแบบเรามา มันก็พูดไม่ได้ บอก "เฮ้ย มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย" บางทีก็มีนะแบบเนี้ย โปรด โปรดใช้เลยนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
แต่พูดถึงเรื่องของอากงเนี่ย
ครับ
เอาอย่างง่ายที่สุดนะฮะก็ตั้งแต่ที่ผมเริ่มบูชาเริ่มไหว้มา
ครับ
ในสายงานผมที่ผมทำเกี่ยวกับด้านที่ดินน่ะจากเมื่อก่อนเราวงการที่ดินน่ะมันมันบางทีเราไม่ได้เจอคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเสือสิงห์กระทิงแรดอันนี้พูดตรงๆเลยบางทีเราก็เจอคนที่แบบด้วยความที่เราเป็นคนกลางเนาะบางครั้งเราก็จะเจอคนที่แบบทำงานข้ามเราแบบเราทิ้งบ้างอะไรบ้างอันนี้เราเจอเป็นเรื่องปกติแต่ตั้งแต่ที่ผมแบบเริ่มปฏิบัติเริ่มบูชาผมอะจะเจอคนเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรดีกว่าเข้ามา
ครับ ครับผม ครับ ครับๆ
เป็นคนที่แบบอ่าไว้ใจได้เชื่อใจได้เป็นคนที่แบบเป็นคนบ้าเหมือนกันใช้คำนี้
อืม <laughs> คนบ้าเหมือนกันด้วย
อ่ามันเป็นคนบ้าเหมือนกันแล้วทำที่ดินเหมือนกันมันก็เลยกลายว่ายาวเลยฮะพากันไปไหว้พระทำบุญก็มี
อืม อืม
แล้วก็พอคุยเรื่องงานอย่างเงี้ยเขาก็จะตัวเขาเองสายเขาก็จะเป็นสายที่แบบเป็นตัวจริงว่ากันตรงเขาเป็นตัวจริงที่แบบเราส่งงานให้เขาไปส่งที่ดินให้เขาไปเขาก็จะแบบถึงนายทุนจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบ
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่เป็นนายหน้าอีกทีที่แบบไปส่งแล้วเป็นนายหน้าในหน้ากี่ทอดกี่ทอดก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยผมจะเคยเจอบ่อยมาก่อน
อืม โอ้โฮ พี่ เรื่องนายหน้านะ ผมไม่อยากจะเล่าเรื่องของผมเลย ผมโคตรเข็ดกับคำว่านายหน้าเลยนะ
แต่ทีเนี้ยพอมาเรื่องเรื่องงานเนี่ยตอนแรกจะไม่มีเล่าแล้วนะบอกให้ถ้าเราสัมภาษณ์กันเมื่อสักสองวันที่แล้วเนี่ยผมจะไม่มีเรื่องให้เล่าทันทีเลย
อา
ผมอะเป็นนายหน้าที่ดินใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่ะคิดง่ายๆเชื่อว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันไม่มีนายทุนคนไหนกระดิกมันไม่มีใครอยากมาซื้อมันอยากจะแบบกอดเงินไว้
อา ใช่ๆ ครับ
ผมมาเพิ่งจะส่งงานไปงานหนึ่งมูลค่าประมาณนะครับประมาณ สองพัน ล้าน
อา ครับ
อ่าฮะจากที่เขาเงียบมาตลอดอ่ะ
ครับ
ผมผมสวดมนต์เนี่ยผมขออากงทุกวันเลยผมช่วยหน่อยผมจะได้แบบใช้หนี้จะได้เอามาเลี้ยงแม่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมจะได้แบบเป็นเสาหลักของครอบครัวได้สักที
อืม ครับ
จนอยู่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อคืนแฟนผมนั่งสมาธิแล้วบอกว่าอากงมาหามาหาเขา
หือ
มาแบบมาหาเฉยๆแหละอาอาการคล้ายๆแบบที่ผมเห็น
ครับ ครับ
มามองผมก็เลยคงมีอะไรดีๆมั้งกลายเป็นว่าวันเนี้ยทีมงานผมอะติดต่อมาว่า ฝั่งนายทุนเขาสนใจแล้วเขากำลัง ทำการบ้านในฝั่งเขาอยู่ ถ้าถ้าทางฝั่งอสังหาเขาเรียกว่าการฟีด
ครับ
เพื่อหาว่าซื้อไปแล้วเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงจะคืนทุนประมาณนั้นเขากำลังฟีดอยู่
อื ม
ซึ่งถ้าเกิดผ่านทุกอย่างจบมันอาจจะมีการดีลกันเกิดขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นแบบเป็นข่าวถือว่าเป็นข่าวดีที่ผมผมเพิ่งจะได้วันนี้เลยเมื่อตอนบ่ายๆเอง
อืม อ๋อ คือว่าเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยนะครับ
ใช่
ก็คือว่า
ทั้งที่แบบที่ดินแปลงนี้ผมวิ่งมานานตั้งแต่ตอนยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มบูชา
อ๋อ คือเราวิ่งกันมานานพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ก็ขอให้ได้นะพี่ เอ่อ บางคนที่ฟังอยู่อาจจะมองว่า เฮ้ย เรื่องเงินล้าน สองพัน ล้านเนี่ย มันเป็นเงินที่ เฮ้ย คุณคุยอะไรกันเวอร์วังนู่นนี่นั่น โอ้โฮ ผมจะบอกให้ นักธุรกิจที่เป็นลูกศิษย์อากงนะฮะ ระดับร้อยล้านทั้งนั้น เขาขอยอดต่อปี ร้อยสองร้อย ล้านทุกปีนะครับ แล้วเขามาสร้างศาลมาอะไรกันเนี่ย โอ้โฮ ผมว่า เฮ้ย เขารวยจนขนาดนั้น จนพอเรา เราเป็นเด็กเราแบบ เขาคุยอะไรกันวะ เขาโม้เปล่าวะ อะไรอย่างงี้เลยนะ เออ
จริงจริงจริงเคยเคยคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ พี่ แต่พอเราได้มาคลุกคลีอยู่กับพวก เอ่อ พี่ๆนักธุรกิจ แล้วก็พวกพี่ๆที่เขาทำงานจริงๆ ทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจที่มันได้เงินแบบว่า แบบอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
อือฮึ
เราแบบ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอวะ เออ พี่ มันเหลือเชื่อจริง มันคุยเหมือนเวอร์นะ แต่จริงๆมันคือเรื่องจริงนะ
เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับเป็นเป็นอีก จะใช้คำว่าชนชั้นก็ไม่ถูกนะมันเหมือนกับเป็นอีกอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่
เนาะที่แบบอย่างเราเราเราเป็นอ่าถ้าเราเป็นสมมติถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
เราก็จะคุยกันด้วยเรื่องเงินหมุนต่อวัน
ครับ
ในขณะที่เป็นพนักงานเงินเดือนเขาจะคุยเรื่องเงินหมุนต่อเดือน
ครับใช่
กับการนักธุรกิจเนี่ยเขาจะคุยเรื่องเงินหมุนต่อปีซึ่งมูลค่ามันสูงกว่านั้นเยอะไง
ๆใช่ อย่าง อย่างบางคนนะครับ พี่เชื่อไหมว่าบางคนที่ขายผักตามตลาดเนี่ย เอาตรงๆไหม โคตรรวยเลยนะ
อือฮึ อ๋อจริง
ขายผักตามตลาด ขายบางคนเราเนี่ยอาจจะมองข้ามเขานะ คนที่ขับรถขายก๋วยเตี๋ยวใส่ซาเล้งเนี่ย
อือฮึ
พี่วันวันหนึ่งเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาการทำงานเท่ากับคนทำงานบริษัทนะ
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่เขาใช้ระยะเวลาเท่ากัน แต่เขาอาจจะได้กำไรประมาณ พันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันบาทต่อวัน
อืม
แน่นอน ถ้าเขาขายหมด เออ คือบางทีอ่ะเราดูถูกใครไม่ได้เลยนะ
จริงฮะ
บางทีดูถูกใครไม่ได้พี่เรื่อง เฮ้ย บางคนเนี่ยขายรองเท้าเนี่ย พี่ขายรองเท้าเนี่ย ถ้าเป็นเรามอง เอ้ย คู่ละห้าสิบบาทจะไปรวยอะไรวะ
อืม
โอ้โห แต่พอวันหนึ่งที่เราได้มา ทำงาน อ่ะ อย่างตอนนี้ผมขายน้ำพริกอ่ะ ผมพูดตรงนะ ไม่ได้โปรโมทของตัวเองนะ
อ่าฮะ
แต่ผมขายน้ำพริกนะ ผมได้กำไรกระปุกละประมาณ สามถึงสี่ บาท พี่
อือฮึ
แต่วันนั้นดันมีคนมาสั่งผม สองพัน กระปุกอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย ผมแบบ เฮ้ย ทำไมเราไม่ทำมาตั้งนานแล้ววะ
จริงเนาะ
อย่างน้อยวันเนี้ย เราไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้อีกสิบกว่าวันอ่ะ เพราะเท่ากับเราได้วันวันละสี่ร้อยแล้วอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
จนเราแบบ เฮ้ย เออว่ะ แล้วผมก็ขายน้ำพริกของผม เออ พอมันเป็นวอลลุ่มที่มันเยอะ กำไรน้อยแต่ แต่จำนวนเยอะ เฮ้ย มันทำให้เราเห็นเงินเว้ย เออ อะไรแบบเนี้ยพี่
จริงฮะ
เออ มัน มัน ผมว่ามัน บางคนไม่ได้มาคลุกคลีอะไรแบบนี้นะ จะไม่รู้ แล้ว แล้วก็การทำงานพวกนี้อย่าโลภ ผมพูดเลยอย่าโลภ
จริง
ถ้าเราโลภอะพี่ ไอ้คำว่าโลภมากลาภ ลาภหายเนี่ยของจริง อ่ะพี่ต่อกันเลยเรื่องที่ดินของพี่เป็นไงต่อครับ
จริงจริง <chuckles> ตอนนี้ผมก็ลองตอบครับผมซึ่งจริงๆกับผมตั้งใจไว้แล้วว่า ถ้าถ้ามันมีการดีลแล้วจบลงจริงๆอ่ะ
ครับ
ผมมาแบ่งส่วนหนึ่งทำบุญอยู่แล้วล่ะอืม
อืม สาธุพี่
ครับ
สร้างศาล
จริงๆจริงๆเล่าถ้าเราไปก่อนหน้าผมอะไปไหว้เจ้าพ่อเสือที่ราชบุรีมา
เจ้าพ่อเสือราชบุรีเอ่อเจดีย์หัก
ใช่สักดำเนินสะดวก ตรงดำเนินสะดวก
ฮะ พี่ผมอยู่ดำเนินเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้าเหรอครับ
เนี่ยผมอยู่ดำเนินสะดวกเนี่ยตอนเนี้ย
ผมเคย ผมเคยไปไหว้แล้วคนพูดหมด
เดี๋ยวศาลเจ้าพ่อเสือดำเนิน
ใช่ครับ
ทำไมผมคุ้นๆ
search ปุ๊บเจอเลยนะตรงนั้น ตรงนั้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหว้แล้วส่งการบ้านเลยดีกว่า
ได้ที่นั่นที่นั่นอันนี้ใช้วิจารณญาณนะฮะแรงมากในความรู้สึกแม่ผมก็พูดตรงกัน
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ผมอะไปยืนไหว้เจ้าพ่อเสืออยู่ แล้วผมก็บอกท่านให้ช่วยเรื่องงานโรงแรมนี่แหละ ระหว่างที่ อ่าผมขอพรท่าน
ครับ
มันมีห้วงหนึ่งรู้สึกใจเต้น
ครับ
วิววิววูบวาบอยู่ข้างใน
อืมครับ
เสร็จปุ๊บมีคำพูดผุดขึ้นมา เป็นคำ
พูดว่า
กินมังซะ
ไอ้หนุ่มกินมังซะ
ครับมันเป็นคำพูดที่แบบสั้นๆห้วนๆแล้ว คือมันมัน เราสัมผัสได้ว่ามันเป็นเสียงที่ดุ แต่เอาจริงๆถ้าถามว่าได้ได้ยินเสียงไหมมันมันไม่ใช่ว่าเราได้ยินนะมันเพราะมันเป็นเสียงที่ผุดขึ้นมาในจิตเราแต่เราแค่รู้สึกว่าเสียงเนี้ยดุนะ
อืม อืมครับ
แล้วจิตแล้วจิตเราอะบอกว่า ท่านอะให้เรากินซะให้เราให้เราแบบงดเว้นการกินเนื้อสัตว์แล้วท่านจะช่วยอันนี้เล่าก่อนผมมาเลิกทานเนื้อสัตว์มาจริงๆอะนานแล้วเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีบางวันที่แบบ อารมณ์เหมือนเราก็ขอเป็น cheat day เรานึกออกใช่ไหมอ่ะเอ้ยขอหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือแบบว่า อ่าเดือนหนึ่งสักสองสามครั้งอะไรไม่ได้เยอะ
ประมาณนั้นฮะแล้วทีเนี้ยทีเนี้ยพอพอพอเรารู้สึกอย่างนั้นพอท่านว่ามาอย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
ครับ
เราต้องมาจริงจังขึ้นแล้วล่ะกับการ กับการแบบงดการทานเนื้อสัตว์แล้วหลังจากวันนั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็คือผมก็
อืม
แทบจะต้องใช้ว่าแทบจะไม่ได้แตะเลยเนื้อสัตว์อืม
อืม
อาจจะเป็นอาจจะเป็นสิ่งอาจจะเป็นเรื่องด้วยแล้วก็ที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่นั่นก็มีอากงเห้งเจียเหมือนกันมีอากงเหมือนกันตอนไปไหว้ผมก็แวะไปแบบ
เป็น
แวะไปไหว้ท่านอยู่เหมือนกัน
มันเข้าทางตลาดน้ำดำเนินหรือเปล่า
ไม่ใช่อะครับมันเป็นเส้น บอกไม่ถูกผม เปิด จี พี เอส แล้ววิ่งไปเลย
ศาลเจ้าพ่อเสือดำเนินสะดวกนะ
ใช่ครับถ้า search แล้ว
เฮ้ยผมคนดำเนินสะดวกยังไงศาลเจ้าเนี่ยผมต้องเคยไปตั้งแต่เด็กๆแต่ผมคงจำไม่ได้ว่าคือศาลเจ้าพ่อเสือแต่ที่เนี่ยศาลเจ้าจีนก็เยอะเพราะว่าที่นี่คนจีนเยอะมาก
ต้องลองไปดูครับ
อืมครับยอดโอเคพี่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ผมศาลเจ้าพ่อเสือดำเนินสะดวกเดี๋ยวไปแน่นอน เพราะผมอยู่ดำเนินสะดวกเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยตอนที่ผมนั่งสัมภาษณ์พี่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ดำเนินสะดวกเนี่ย
ได้ครับลองไปดู ไปไปถ่ายกับอาจารย์ฮะ
<laughs> อะไรนะฮะ
ไปถ่ายกับอาจารย์ฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่บ้านผมอยู่ละผมเกิดดำเนินสะดวกเลยครับ
อ๋อ
ผมคนที่นี่เลยพี่เกิดโรงพยาบาลดำเนินเลย
อ๋อ
ครับแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพ
อืม
เออเรื่องอากงเห้งเจียเนี่ยผมพูดตรงว่าเราศรัทธาแต่ไม่ได้งมงายพี่มีความพี่มีความคิดเห็นยังไงกับคำนี้มั้งครับ
ศรัทธาแต่ไม่งมงายใช่ไหมครับ
ใช่ครับศรัทธาแต่ไม่ได้งมงาย
ผมมองว่า ศรัทธาแต่ไม่งมงายมันคือ
ศรัท ศรัทธาแต่ไม่ได้งมงายนะพี่
อ่ะมันคือความเชื่อในแบบที่
ครับ
มีเหตุมีผล
ครับ
เราฟังเรารับรู้
ครับ
และเราพิจารณา
ครับ
ในสิ่งที่เราได้รับมาไม่ว่าจะเรื่องของประวัติก็ดี
ครับ
เรื่องของอภินิหารต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งการที่แบบคนกราบไหว้บูชาแล้วเขาได้ผลยังไง
ครับ ครับ
รวมถึงสิ่งที่เกิดกับเราด้วยบางครั้งมันไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้อย่างเรื่องอย่างเรื่องโรงแรมบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมแบบไปพอผมไหว้นะอากงมาช่วยอย่างนี้นะ
ครับ
เราเราก็ต้องมองแบบกลางๆมองในมุมของความเป็นมนุษย์ด้วยส่วนหนึ่งว่าอ่ะ
ครับ
บางครั้งมันด้วยเรื่องจังหวะ
ใช่ ๆ
อ่ะมันมันมันมีเรื่องของการแบบประกาศจะเปิดประเทศ
ครับ
ต่างต่างชาติก็ดีนายทุนก็ดีเขาอาจจะเล็งเห็นว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะช้อนของดีในตลาดก็เลย
อา
ตามหาแล้วมาเจอเรา
ครับ
อันนี้คิดในมุมหนึ่งอืม
อืม
แต่กลับกันนะผมมองว่าผมมองว่าความความศรัทธามันก็เป็นเป็นพลังใจที่ดีใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ความศรัทธาเป็นพลังใจที่ดีทำให้เราแบบเอ่อความรู้สึกเหมือนเราเหมือนเราเดินขึ้นเขาอะแล้วมันมีแล้วมีคนมาดันหลังเรามันเหนื่อยนะแต่เรารู้สึกว่าเรามีอะไรคอยช่วยเหลือเราอยู่
ครับ
มีอะไรคอยค้ำจุนเราอยู่
ครับ
อืม
อืม ก็โอเคเนาะ เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่พี่ พี่ชาย อ่า พี่หยกนะครับ ใช่ไหม
ครับ
ครับ ขอบคุณพี่หยกนะครับที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่า เอ่อ ผู้ชมทางบ้านที่ได้ฟังก็คงจะได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ฟังจากประสบการณ์ของหลาย ๆ คนนะฮะ ที่ผมจะพยายามหามา อย่างนี้ผมก็ทักพี่หยกไปนะ บอกพี่หยกครับเอ่อ
อืม
ช่วย ช่วยเล่าให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นิดนึง อะไรแบบนี้ครับ โอเคครับพี่หยก
ใช่
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่มานั่งฟังเรื่องราวคนบ้าเล่าอะไรก็ไม่รู้
ครับผม <laughs> ไม่บ้าหรอกพี่ คนบ้าแบบเรามีอีกเยอะ อืม อ่า โอเคครับผม วันนี้ ไอ เค เดย์ นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผมฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะลงอะไรครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ